สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับแอป Shopee อีกแล้วนะครับ คราวนี้จะเกี่ยวข้องกับการ โอนเงินให้เพื่อนนะครับ เงินนะครับไม่ใช่คอยครับ โอนเงินให้เพื่อนนะครับ เงินที่เราเติมไปแล้วนะครับ ที่อยู่ใน Shopee Pay นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่า AirPay Wallet ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Shopee Pay แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่น แอป Shopee อยู่ผมจะเข้าไปในแอป Shopee ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็ดูตัวเงินครับ ผมอยู่เหลืออยู่นะครับ 70 บาท ส่วนคอยผมเหลือ 201 นะครับ เงินผมเหลือ 70 ผมต้องการโอนเงินนะครับ ทีนี้โอนเงินเนี่ย จะเข้าไปทางไหน เดี๋ยวผมจะกดให้ดูที่ตัวเงินก่อนนะครับ ทางเลข 70 ครับ 70 บังเอิญว่าตอนนี้เขามีเขาเรียกแคมเปญนะครับ เป็นแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับ การดูยอดเงิน การโอนเงิน แล้วก็มีการแจกในบางวันบางเวลานะครับ เหมือนเขาเรียกอะไร มี พยายามทำให้มีคนใช้การโอนเนี่ยยังมีโปรโมชั่นบอก โอนง่ายได้คืนอะไรคือเหมือนกับชิงโชคนะครับ คือโอนเงินเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับบางคนเนาะ ทีนี้ผมอยากจะโอนไปให้คนรู้จัก ทีนี้จะทำยังไงก็คลิกไปที่โอนเงินนะครับ ตอนนี้ผมเข้าทาง Shopee นะ จริงๆเข้าทาง Shopee Pay ก็ได้นะครับ เดี๋ยวโอนเงินครับ กดผ่านแอป Shopee ตัวนี้ไปก่อน โอนเงินนะครับ เอาโอนเงินผมก็เด้งมาที่ Shopee Pay ขณะนี้ผมเข้าไปในแอป Shopee Pay ชั่วคราวนะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆก็อยู่ในแอป Shopee นั่นแหละ เขาลิงก์กันอยู่นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่ามีปุ่มโอนอยู่ด้านบนขวานะครับ เนี่ยขาวๆบนตรงเนี่ย จ่ายเงิน เติมเงิน สแกน จ่ายเงินร้านค้า แล้วก็โอนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนขวานะครับ ผมคลิกโอนนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่3แล้ว ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราได้ข้อมูลของคนที่จะโอนมายังไง ถ้าเรามี เลขที่บัญชีธนาคารชื่อของผู้เจ้าของของธนาคารนะครับ เจ้าของบัญชี เราก็เลือกธนาคาร ถ้าเรารู้จัก username ของเพื่อนเรานะครับ ของผู้ที่เราจะโอน ถ้าไม่รู้ก็ไปขอได้ครับ ข้อมูลพวกนี้ก็ไปขอโทรศัพท์หรือไลน์ไปถามนะครับ ว่า user ของเธอชื่ออะไรใน Shopee หรือว่า ผมว่าถ้าง่ายที่สุดนะ ถ้าเพื่อนเรามีเบอร์โทรศัพท์อ่ะ ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ถ้าเพื่อนเรามีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ลิงก์กันในเครื่องเราเนี่ย ก็สามารถ จะค้นหาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไปยัง Shopee User นะครับผมคลิกนะ อันนี้เขาเหมือนว่า อันนี้เหมือน list จาก User ที่ผมติดตามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นเหมือน ผมคลิกมาฝั่งกำลังติดตาม อันนี้น่าจะเป็นชื่อร้านค้านะครับ ร้านค้าที่ผมซื้อของนะ เนี่ยผู้ติดตามนี่ก็คือ มีคนติดตามผมอยู่บ้าง ก็ประมาณนี้ ผมขอ back กลับไปนะครับ ผมก็จะไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมอนุญาตนะครับ ต้องกดอนุญาตให้ด้วยนะ เพิ่งเริ่มใช้นะครับ อ่ะ มีเบอร์โทรศัพท์เยอะแยะเลย มีชื่อของเรา ชื่อเพื่อนเราอ่ะ ใน เบอร์โทรศัพท์ของเราทั้งหมด list ออกมาในเครื่องมือถือเราเลย ทีนี้ผมจะลองกรอกข้อมูลของคนที่ผม รู้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมจะลองกรอกดูนะ ก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วมีเครื่องหมาย S นะครับ ผมขอเซ็นเซอร์ ชื่อดีไหมอ่ะ <laughs> ผมขอเซ็นเซอร์ชื่อสักหน่อยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะ เอาบางส่วนเห็นบางส่วนก็พอนะครับ อ่ะ ผมคลิกนะครับ ผมคลิกเลือก อันนี้มีโลโก้นี่ ตามนี้เลย สีเหลืองๆเนี่ย คลิกเลย ปึ๊บ โอเค ยอดเงินผม 70 เห็นปะ ด้านล่างยอดเงิน ยอดคงเหลือ 70.02 ผมจะโอนเงินเท่าไหร่ อันนี้ตามใจก็จะไม่เกิน 70 แน่นอนนะครับ ผมขอโอนเงินไป 10 บาทแล้วกันนะครับ นี่ เยอะไหม 10 บาทนะครับ ผมจะโอนเงินตอนนี้เลยนะ กดโอนเงินตอนนี้เนี่ย สีส้มๆเนี่ยนะครับ กดชึบ อันนี้ผมต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ประจำตัว ประจำแอป Shopee โอเค ทีนี้เขาก็ค้าง การทำงานเหมือนเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อน ยังไม่ทำการโอนให้ทันทีนะครับ รายการการทำรายการของคุณไม่สามารถ ดำเนินการได้ในขณะนี้ เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเมื่อการโอนสำเร็จ หากมีข้อสงสัยโปรดติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า เบอร์เนี่ย 0218 9170 นะครับ ตกลง แสดงว่าเป็นลักษณะของงานที่จะต้องมี เจ้าหน้าที่มาประมวลผลให้เรา อาจจะมาตรวจสอบ อาจจะมา กดโอเคกับเราในช่วงเวลาช่วงไหนสักช่วงหนึ่งหลังจากนี้ไป อาจจะเป็นช่วงที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อยทำงานอาจจะเป็นช่วงดึกๆก็ได้นะครับ ซึ่งคิดว่าตรงนี้ถ้าไม่มีปัญหาก็น่าจะ โอนเงินไปได้นะครับโอนเงินไปได้ ซึ่งคิดว่าเขาจะมีแจ้งเตือนนะครับ เนี่ยเขาตัดเงินผมไปแล้วเนี่ย แต่ว่าสถานะเนี่ยเราดูสถานะเนี่ยเห็นแล้วเห็นไหม ตอนนี้ processing หมายความว่ากำลังทำงานอยู่ คือเอาเงินอะเข้าไปในการทำงานแล้ว ผมมาถูกตัดเงินไปแล้ว รอการประมวลผลอีกสักกี่ชั่วโมงผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะนานหรือช้าแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอกันหน่อย แล้วก็วันหลังเราเข้ามาที่ Shopee Pay นะครับ ใน Shopee Pay อ่ะ หน้าโอนนะครับคิดว่าหน้าโอนนะหน้าเกี่ยวกับการโอนเงิน หรือ หน้าแรกของเขาก็ได้ จะมีการดำเนินการเนี่ยล่าสุดเนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ย ดูได้ว่าการโอนเงินไปยัง เลขหมายนี้ เขาอ้างอิงตามเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสำเร็จหรือยังถ้าขึ้นว่าสำเร็จแล้วคือจบนะครับถ้ายังขึ้น processing เนี่ยก็คือยังไม่เสร็จนะครับยังไม่จบนะครับ ก็ทีนี้ผมจะแบ็กกลับไปหน่อย ผมจะปิดแอป Shopee ตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Shopee Pay นะครับ Shopee Pay นะ ผมจะให้ดูว่า Shopee Pay จริงๆแล้วก็ มันคือตำแหน่งที่หน้าตาเดียวกันนะครับ ตรงนี้ผมจะคลิกไปที่ Wallet นะครับ Wallet ด้านบน มุมขวานะครับ Wallet ลักษณะนี้ผมกดโอนนะผมกดโอนนะครับอันนี้เงินผมเหลือ60อันนี้เป็นเมนูหนึ่งซึ่ง หน้าตาไม่เหมือนกับเมื่อกี้ใช่ไหมครับ หน้าตาไม่เหมือนกับเมื่อกี้ แต่หลักการโอนอ่ะ คล้ายกันมากครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองโอนอีก โอนอีกครั้งหนึ่งโอนอีก5 บาท ผมจะคลิกนะครับขอเซ็นเซอร์ชื่อและเบอร์โทรศัพท์บางส่วนออกไปนะครับ อันนี้เขาให้เลือกนะครับ คือ2คนนี้ผมเคยโอนไปแล้วมั้ง ทีเนี้ยผม มีเมนูถ้าคนไม่เคยโอนให้ใครเลยในแอปนี้นะครับ ก็จะมีเมนู2เมนูด้านล่างเนี่ย โอนไปยังเบอร์โทรศัพท์หรือสมุดรายชื่อ โอนไปยังบัญชีธนาคาร ผมจะลองไปยังบัญชีธนาคารดีไหมเนี่ยผมก็ต้องไปค้นหาข้อมูลก่อนนะเนี่ย เพราะผมยัง ไม่ได้เตรียมบัญชีธนาคารเอาไว้ ครับเดี๋ยวรอสักครู่ โอเคมาต่อนะครับ ผมได้บัญชีธนาคาร มาแล้วนะครับ ผมจะลองใช้บัญชีธนาคารดูดีกว่า สมุดรายชื่อผมเคยใช้แล้วมันไม่ได้ยากอะไรก็เลือกบัญชีรายชื่อนะครับผมลองเข้าไปดูเนี่ย แล้วเราก็ ลองพิมพ์ ตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์นะครับ เงี้ยมันก็จะมีลักษณะเนี่ยสัญลักษณ์ S ขึ้นมาก็คือเขาเป็น user ของ Shopee นะครับ เนี่ยผมก็สามารถกดโอนเงินได้เลย อันนี้ผมจะลองที่ 4 บาทก่อนก็ได้ ข้อความตัวอักษรอะไรเราพิมพ์ไปบอกก็ได้ นะครับ จะพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีการ์ดด้วยให้เลือก <laughs> มีการ์ดให้เลือกด้วย โอ้โหมัน แหมเหมือนจีบสาวไงไม่รู้ <laughs> จะโอนเมื่อวานแต่เดินลืม อ๋อมีสวัสดีวันจันทร์วันอังคารด้วยเหรอ ตาย มีวันพุธพฤหัส เอาผมเป็นวันพุธแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็กดถัดไป โอเคดูกดดูเงื่อนไขได้ไหม ข้อตกลงและเงื่อนไข ผมจะดูผ่านๆนะครับ น่าจะเยอะนะครับ เอาไม่เยอะ มีอยู่แค่2ข้อเอง เอาแค่นี้เองเหรอ กดไม่ไปแล้วครับ มีอยู่แค่นี้ โอเค อันนี้ไปอ่านเองครับ ผมขี้เกียจอ่าน ผมกดโอนเลยนะครับ คุณต้องใช้งานระบบลายมือสำหรับการชำระต่อไปหรือไม่ โอ้คงไม่ต้องละมั้ง เอาแค่รหัสผ่านก็โอเคแล้ว ทีนี้เขาก็ค้างการดำเนินการเอาไว้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม กำลังดำเนินการคือยังไม่เสร็จแล้วก็เราสามารถกดแจ้งเพื่อนได้ ผมกดแจ้งเพื่อนอ่ะ อ๋อ แจ้งเพื่อนผ่านไลน์ได้ เนี่ยก็ปกติเราก็ต้องคลิกไลน์อันนี้ เดี๋ยวผมไปคลิกไลน์ไป เจอ ชื่อคนนั้นคนนี้ ผมว่าเดี๋ยวไปกระทบเขาเนาะ อย่าไปเปิดไลน์เลย เอาเป็นว่าแจ้งเพื่อนผ่านไลน์ได้นะครับ พึงพอใจไม่พึงพอใจแจ้งเพื่อนโอเค ผมพอแล้วกลับ อุ้ย เงินผมถูกตัดไปแล้วนะเนี่ย <laughs> คือก็ตัดไปแล้วแหละแต่ว่าระบบจะรอการดำเนินการอยู่นะครับ เมื่อกี้ผม ใช้การโอนเงินผ่าน อะไร ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ รายชื่อโทรศัพท์ในเครื่อง ผมจะกดลองโอนผ่านธนาคารได้ไหม น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ผมจะโอนไปยังบัญชีธนาคารบ้างเอา ชื่อ ผมจะลองพิมพ์นะครับ ผมขอเซ็นเซอร์บางส่วนเนาะ เดี๋ยวกระทบกับผู้ใช้เขาครับไม่เป็นผลดี โอเคเลือกธนาคารนะครับ ก็ดูครับเดี๋ยวผมจะลากให้ดูว่ามีธนาคารอะไรบ้าง อุ้ยเยอะนะเนี่ย โอเคนะครับประมาณนี้ เมกา ICB ปิดปรับปรุง โอเคผมจะเลือก นี่ครับไทยพาณิชย์ อุ้ยตกใจอันนี้ก็คือ4บาทเมื่อกี้ครับโอนสำเร็จแล้วมี อาการแจ้งเตือนมาให้ทันทีเลย คือระบบ ได้ประมวลผลเรียบร้อย4บาทถูกตัดเงินแล้วก็ ผู้รับได้แล้วนะครับ4บาทได้แล้วจบ ผมกดตกลงก่อนนะครับอันนี้ครั้งที่2ที่ผมกำลังจะทำยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ต้องใส่หมายเลขบัญชีด้วยอันนี้ต้องไปถาม ผู้รับไปจดข้อมูลมาให้ดีครับ ผมใส่ เลขบัญชีก่อน โอเค ถูกไหมเนี่ย อ่ะผมมาที่ยอดเงินนะครับตอนนี้ผมเหลือ 56.02 บาท ผมขอโอนไป6บาทได้ไหมครับ เพื่อทดสอบนะ ผมกดถัดไป อันนี้นี่มีคำให้อ่านเห็นไหม ผู้รับเงินจะได้รับเงินภายใน1วันทำการณวันที่6เดือนที่5 2021 2021 ตอนบ่ายโมงด้วยนะครับ คือหลังเที่ยง แล้วรายการนี้ทำไปแล้วยกเลิกไม่ได้ ทำแล้วทำเลยนะครับ นะดูนะมันเหมือนมันช้าครับผ่านธนาคารนี่ช้านะครับ ช้ากว่าแบบ Shopee Pay กว่าเบอร์โทรศัพท์กว่า User อะไรประมาณนี้เลยนะครับช้าแน่ๆผมกดถัดไปนะครับ อ๋อเขาบอกว่า ต่ำที่สุด เข้าบัญชีอื่นต่ำสุด100โอเคนะผมก็ค้างขั้นตอนนี้ไว้เพราะว่าเงินผมไม่ถึงครับถ้าใครมี เงิน เกิน100นะครับก็สามารถใช้100เนี่ยตัดบัญชีออกไปของเรานะครับตัดเงินออกไปจาก Shopee Pay เพื่อที่จะเอาไปเปย์ให้คนอื่นนะครับหรือไปจ่ายเงินหรือไป โอนให้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมทำมาถึงขั้นตอนนี้ก็หวังว่าพอจะเข้าใจในการโอนเงินผ่านธนาคารนะครับผมทำไม่ได้ผมขอแบ็กกลับไปเท่านี้นะครับตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปได้ง่ายๆเลยว่าถ้าเรารู้จัก user ชื่อ user ของ คนที่เราจะโอนเงินไปให้นะครับ ผมว่าทำผ่าน นี่ หน้านี้ กดไปที่ตัวเงินของเรานะครับ ตรง ช่องที่จะบอกจำนวนเงินกับจำนวนคอยนะแล้วกดโอนเงินตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้ยังมีอยู่แบบนี้นะครับ วันหลังเมนูอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เขาไม่น่าจะยุบเมนูจนหายไปนะครับ แล้วก็นี่ขึ้นสถานะสำเร็จเห็นไหมครับ โอนไปยังจุดๆ10 บาทใช่ไหมสำเร็จแล้ว ก็คืออันนี้จากแอป Shopee เลย ก็คือปัจจุบัน แล้วก็จะมีโอนเงินไปบัญชี Shopee Pay อีก 4 บาท อันนี้เขาก็ list ขึ้นมาให้ดูนะครับ Shopee กับ Shopee Pay เขาทำงานร่วมกันนะครับ เหมือนเป็นแอปคู่ขนานกันนะครับ ทีนี้เมนูตรงที่เดิมของเรานะครับ ที่บอกจำนวนเงิน ได้เปลี่ยนเป็นดีลพิเศษแล้วนะครับ ถ้าคลิกไปตอนนี้ก็จะไม่มีโอนเงินอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่แสดงเรื่องเงินกลายเป็นโปรโมชั่นตัวอื่นแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะลองหาเมนูดูนะครับว่าอันไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ผมจะลองคลิกไปที่ Shopee Pay แจกโค้ดส่งฟรีนะ จะมาอยู่ตรงนี้แทนครับ คำว่าตัว S นะครับ Shopee Pay แจกโค้ดส่งฟรีเห็นไหมครับ เนี่ยโอนเงินจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เป็นเมนูที่ อาจจะสลับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าได้หลายทางด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ผมจะลองกด โอนเงินนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็หาชื่อ user นะครับ ของชื่อร้านเอามาทดสอบนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นผู้ที่ผมเคยติดตามแล้วนะครับ เป็นชื่อร้านหรือชื่อเพื่อนที่เรารู้ก็ได้ เพื่อทดสอบนะครับ อ่ะผมจะกดคำว่าโอนเงินนะครับ ข้างบนปุ่มสีขาวๆตรงกลาง ทีนี้ก็จะเห็นจำนวนเงินนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในแอปของ Shopee นะครับ ไม่ใช่ Shopee Pay นะ แต่เขา จะบอกเฉยว่าตอนนี้เราทำงานในส่วนของ Shopee Pay อยู่นะครับ ผมก็คลิกไปเลยนะครับ ตรงที่คำว่าโอนนะครับตำแหน่งเดิมบนขวานะครับ ตรงที่ผมยังติดค้างอยู่ก็คือ ไปยัง user Shopee User นะครับผมคลิกนะ ทีนี้ผู้ติดตามกับผู้ ที่กำลังติดตามเราเนี่ย ตรงนี้ผมจะไม่ไปยุ่งครับ ถ้ามีแล้วมันจะ search หาไม่เจอพูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรา ได้ทำการติดตามใครแล้ว มันจะ search ไม่เจอแล้วก็ลากเอาเองครับ ลากดูบนล่างเอาเองว่ามีเพื่อนเราอยู่ไหมอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะโอนเงินไปให้นะครับ แต่สมมุติว่าเป็น user ของคนใหม่ user ของเพื่อนใหม่ หรือว่าเป็น ชื่อร้านที่เราไม่เคยติดตามนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะ อันนี้เป็นชื่อร้าน ร้านหนึ่งนะ เป็นชื่อ user ของเขานะ ชื่อร้านที่ผมไม่รู้จักหรอก ผมจะลอง search ไปตามที่ผม เห็นใน Shopee นะครับ เอาชื่อ user ชื่อร้านนี่แหละมาค้นหาดูครับ คิดว่าพิมพ์ถูกนะพอพิมพ์ถูกเนี่ยผมยังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับมันก็ขึ้นมาแล้วนี่เป็นชื่อร้านของเขานะครับผมจะคลิกเข้าไปดูนะ ผมอาจจะ ไม่ทดลองจริงนะแต่ผมจะคลิกเข้าไปดูว่าเนี่ยขั้นตอนนี้ก็หาเจอแล้วมันไม่ใช่หาไม่เจอนะครับคราวที่แล้วผมทำผิดพลาดไปนะครับตอนนี้ต้อง แก้ตัวใหม่นะครับ โอเคทีนี้ผมก็จะคลิกไปที่ชื่อเลยนะครับปุ๊บ นี่ชื่อของเขาปุ๊บคลิกแล้วนะครับ อ๋อคนนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนเอาแสดงว่าเป็น user หน้าใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่ ผมหา user อื่นนะครับหา user อื่นดู มา ต่อนะครับอันนี้ผมลองสุ่มดูนะ ลองสุ่มหาดูเฉยๆนะครับผมไม่รู้จักเขานะ โอเค พิมพ์ไม่ถูกนะครับตามชื่อของเขา เอานี่โผล่มาแล้วเห็นไหมคนที่มีใช้ชื่อนี้โผล่มาแล้วนะครับ แต่จริงผมจะ หาอีกคนหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ครับชื่อร้านเขานะผมคลิกไปนะ คลิกนะครับปึ๊บ เคมาแล้วนะครับนี่ไง ทีนี้ก็จะถามจำนวนเงินใช่ไหมแล้วก็ สมมติว่า0 จุด ทีนี้กรอกคำอธิบายเหรอ นี่ ทีเนี้ยผมก็ทำให้ดูแค่นี้นะครับผมคงไม่ได้โอนเงินให้เขาเดี๋ยวเขาตกใจ <laughs> อยู่ดีๆไปโอนเงินให้เขาทำไมอะไรประมาณเนี้ย แต่อันนี้คือสามารถโอนได้นะค้นหาแล้วก็โอนได้นะครับตามขั้นตอนนี้นะครับ อย่างนี้ถึงจะ ครบสมบูรณ์นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ ผมก็คิดว่าเมื่อกี้ผมทำให้ดู ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การโอนเงินผ่านแอป Shopeepay นะครับ แล้วก็แอป Shopee เองนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ทั้งสองอย่างก็จะมีตัว แบบบัญชีธนาคารซึ่งจะต้องรอดีเลย์ช้าไปอีกประมาณ ครึ่งวันกว่าครึ่งวัน หลังเที่ยงไปนะครับบ่ายโมงอ่ะถึงจะโอนสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีแบบ เบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่ง เบอร์โทรศัพท์ก็ดูเหมือนว่าจะง่ายดีนะครับกดเบอร์โทรศัพท์มันก็จะ ลอยขึ้นมาให้เห็นเลยชัดเจนมากเลยนะครับ ก็ต้องไปถามเบอร์โทรศัพท์จากเพื่อนนิดนึงว่าเขาใช้ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนในการสมัคร Shopee นะครับก็เอาตัวนั้นมาค้นหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปให้ดูอีกครั้งครับทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ปุ๊บกดไปที่ตัวเงินเราก่อน ครับกดโอนเงินนะครับวันหลังการโอนเงินครับเมนูตัวนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปบ้างแต่คิดว่าเมนูการโอนเงินเนี่ยจะไม่หายนะครับอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งไปบ้างก็ลองค้นหาดูนะครับ ผมจะกดคลิกว่าโอนเงินนะครับ ก็กดโอนครับ นี้10 บาทกับ4 บาทผมโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้โอนก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้จะเร็วสุดแหละ ก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็เลือกตามวิธีเดิมๆที่ผมได้อธิบายนะครับ ลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับนี่ผมแนะนำเฉยๆว่าเข้ามาตรงนี้นะครับ ครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ